มีคนรู้จักเกรงใจสนิทสนมกันมาขอให้เซ็นค้ำประกัน อย่างนี้ควรจะเซ็นไหม อ้าว ก็เคยได้ยินข่าวที่เขาบอกว่ามีคุณครูเซ็นค้ำประกันให้นักเรียนที่ได้ทุนการศึกษาเรียนต่อ แล้วปรากฏว่านักเรียนหนีทุน แล้วปรากฏว่าผู้ค้ำทัวร์ลง อย่างนี้ควรจะปฏิเสธไม่เซ็น หรือว่าทำยังไงดี วันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดี มีคำตอบจัดให้นะคะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ครูฉัตรหน่อยค่ะ ที่เรามักเคยจะได้ยินกันนะคะว่าเฮ้ยการที่ไปเซ็นค้ำเนี่ยมันมีผลให้เราเหมือนกับต้องไปเป็นหนี้เขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกหนี้ไม่จ่ายตังค์ไม่ใช้หนี้หรือหนีไป กลายเป็นว่าเจ้าหนี้มีสิทธิ์มาเรียกจากผู้ค้ำประกันได้ ตรงนี้จริงบางส่วนนะคะ ในแง่ของกฎหมายก่อนหน้าปี หกหนึ่ง ที่เขามีการแก้ไขกันแล้วค่ะ เพราะว่าเกิดเคสอย่างที่เป็นข่าวกันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือมีการที่ไปเซ็นค้ำกันสุดท้ายคนค้ำโดนฟ้องนะคะ ให้จ่ายตังค์แล้วไม่มีตังค์จ่ายจนโอ้โหล้มละลายกันไปหลายคนเลยทีเดียว กฎหมายเลยแก้ไขค่ะ กลับมาคุ้มครองผู้ค้ำประกันมากขึ้นนะคะ พูดถึงเฉพาะผู้ค้ำประกันในกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ฉันมีสิทธิ์ปฏิเสธ กฎหมายเรียกว่ามีสิทธิ์เกี่ยงค่ะ บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไปเรียกมาจากลูกหนี้ก่อน ถ้าลูกหนี้มีทรัพย์สินยังใช้อยู่ไปเรียกก่อน ถ้าเขามาทวงก็ปฏิเสธด้วยวาจาไปนะคะ แต่ถ้าเขาฟ้องมาก็ปฏิเสธในคำให้การเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะคะ คราวนี้เรามักจะเห็นในสัญญาที่เขียนบอกว่าเฮ้ยไม่ให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยยกกล่าวอ้างถึงสิทธิ์ตรงนี้ขึ้นมาว่ามีสิทธิ์ปฏิเสธเรียกให้ลูกหนี้จ่ายก่อน ถ้าเป็นสัญญาค้ำประกันที่ทำขึ้นก่อน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังใช้หลักการเดิมอยู่นะคะว่าถ้าสัญญาเขียนไว้ว่าไม่ให้มีสิทธิ์เกี่ยงไปเรียกลูกหนี้ก่อนก็ยังเป็นไปตามนั้น แต่ถ้าทำสัญญาค้ำประกันหลังจากวันเดือนปีดังกล่าวนะคะ ถ้ามีข้อสัญญาลักษณะนี้ ถือว่าตกเป็นโมฆะเขียนเอาไว้ตกลงไว้ก็ถือว่าไม่ได้เขียนไม่ได้ตกลงนะคะ เพราะต้องการคุ้มครองผู้ค้ำประกันค่ะ แต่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 ข้อยกเว้นนี้ใช้กับเฉพาะผู้ค้ำประกัน ซึ่งเป็นคนธรรมดานะคะ ถ้าเกิดผู้ค้ำประกันเป็นพวกนิติบุคคลบริษัทจะมายกข้อต่อสู้แบบคนธรรมดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอสัญญามีคนมาขอให้เซ็นค้ำประกันให้หน่อยอย่างน้อยก็ดูดีๆนะคะ ในแง่เครดิตของเขานะคะ และรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองตรงนี้ไว้ค่ะ ว่ามีสิทธิ์ยกข้อต่อสู้ตรงนี้อยู่นะคะ ถ้าลูกหนี้มีเครดิตน่าจะมีทรัพย์สินพอ เพราะหลายๆคนเนี่ยพอเห็นเพื่อนเห็นคนใกล้ตัวนะคะ มาขอความช่วยเหลือก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ตรงนี้เป็นข้อพิจารณาหนึ่งให้คุณตัดสินใจนะคะ ว่าจะเซ็นค้ำหรือไม่ค้ำดีค่ะและถึงแม้ว่าจะมีข้อสัญญาที่เขียนว่าไม่ให้ยกข้อต่อสู้นะคะ คนธรรมดาอย่าลืมนะคะ คุณยิ้มได้เลยนะคะ ข้อความนี้ตกเป็นโมฆะนะคะ ถ้าคนค้ำประกันเป็นคนธรรมดาค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณเซ็นไปแล้วหลังปีห้าแปดอย่างที่ครูฉัตรบอกนะคะและมีเจ้าหนี้มาเรียกคุณบอกว่านี่นี่นี่มีสัญญาเขียนเอาไว้ว่าไม่ให้มีสิทธิ์ปฏิเสธไปเรียกจากลูกหนี้ก่อนคุณยิ้มได้เลยนะคะว่ามีกฎหมายคุ้มครองตรงนี้อยู่ค่ะว่าข้อสัญญานี้เป็นโมฆะใช้ไม่ได้เซ็นก็เหมือนไม่เซ็นค่ะเรียกให้เขาไปชำระจากลูกหนี้ก่อนยกเว้นเสียแต่ว่าเฮ้ยลูกหนี้ไม่มีอะไรให้บังคับแล้วอะหรือว่าการบังคับเป็นการยากนะคะเขาก็มีสิทธิ์มาเรียกจากคุณค่ะถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์เลยนะคะวันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดีไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย